จังหวะของเราเอง เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วอาจารย์จะขออนุญาตเชิญ5ท่านแรกนะคะให้ขึ้นมาบนเวที จะขอกราบนมัสการท่านภิกษุณีรุ้งเดือนก่อนค่ะ เชิญท่านภิกษุณีตรงนี้สะดวกไหมคะ อ๋ออาจารย์จะนั่ง ลำดับต่อไปขอเชิญ ผู้ประกอบการคุณวีรพันธ์ค่ะคุณวีรพันธ์มาหรือยังนะคะจะยังไม่มา อ๋อค่ะ
คุณวีรพันธ์ครับ ขอบคุณค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะกราบนมัสการเจ้า
ค่ะขออนุญา
สวัสดีค่ะ
ตเชิญค่ะแล้วก็ ผู้นำเยาวชนหญิงนะคะคุณสิรินค่ะมุ่งเจริญ เชิญค่ะ และเรามีdeveloper หญิงนะคะคุณณัฐานิชาค่ะเชิญค่ะ แล้วก็ลำดับถัดไปนะคะท่านที่5ตัวแทนของนักการเมืองนะคะคุณธันวารินค่ะคุณก๊อฟเชิญค่ะ ก็แต่ละท่านจะมีเวลา5นาทีเท่านั้นเพื่อที่จะบอกเล่าให้กับพวกเราฟังว่า ท่านอยากจะพูดอะไรนะคะหลังจากนั้นเราค่อยจะจัดกลุ่มจะขออนุญาต ให้ท่านพระภิกษุณีเริ่มต้นก่อนเลยค่ะเชิญท่านค่ะ
เจริญธรรมโยมอรออนแล้วก็ญาติโยมทั้งหลายค่ะ พวกเราที่ไม่รู้จักก็บอกก่อนว่านี่คือภิกษุณีนะคะ เป็นภาษาบาลีแปลไทยว่าผู้ขออยู่โดยปกติหรือ ผู้เห็นภัยในการเวียนว่ายตายเกิดนะคะ ก็เมื่อก่อนเป็นเหมือนพวกเราเนี่ยเป็นชาวบ้านที่แสวงหาอาชีพที่จะได้พ้นทุกข์เนาะ แสวงหาดูอาชีพไหนก็ทำไปทำไปก็เบื่อ ก็เลยมาเจออาชีพหนึ่งคืออาชีพนักบวชนะฮะ ก็เลยได้เข้ามาสู่ในอาชีพนี้เมื่อ 2551 นะคะอันนี้หมายถึงเป็นภิกษุณีเมื่อ 2551 คำถามแรกที่พวกเราคงอยากรู้ก็คือบวชแล้วบวชถูกหรือบวชผิดนะคะบวชได้หรือไม่ได้นะคะก็ต้องเฉลยเลยว่าการบวชเป็นภิกษุณีเนี่ยหนึ่ง บวชตามพระธรรมวินัยเนี่ยพระพุทธเจ้าอนุญาตให้เราไปบวชในสงฆ์สองฝ่ายอันนี้ก็ทำให้ถูกก็โดยการนั่งเครื่องบินไปบวชที่ศรีลังกา พระภิกษุศรีลังกากับภิกษุณีศรีลังกายอมรับบวชให้เราทั้งสงฆ์สองฝ่าย ก็ถือว่าเราบวชตามพระธรรมวินัยเรียบร้อย สองตามกฎเถระสมาคม เถระสมาคมก็บอกว่าไม่ได้ห้ามผู้หญิงไทยไปบวชที่อื่นแล้วก็กลับมาเผยแผ่ธรรมในประเทศไทยไม่ห้ามห้ามพระภิกษุสงฆ์ไทยบวชให้ผู้หญิงไทยเป็นภิกษุณีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้ถูกกฎเถรสมาคมเราก็บินไปบวชที่ศรีลังกานะฮะแล้วก็กลับมาเผยแผ่ธรรมที่เมืองไทย อันที่สามผิดกฎหมายไหมอันนี้พวกเรารู้อยู่แล้วไม่ผิดนะคะคือกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายสิทธิมนุษยชนสารพัดกฎหมายเนี่ยก็ทุกคนมีสิทธินับถือศาสนาใดๆและทำตามศาสนานั้นๆนะคะ ทีนี้คำถามต่อไปก็คือว่า บวชแล้ว บวชแล้วเป็นยังไงก็ต้องตอบว่าบวชแล้วมีความสุขมากนะคะ แล้วนึกว่าตัวเองทำได้คนเดียวแต่ว่ามีผู้หญิงตามมาบวชอีกตอนนี้มีทั้งหมด81รูปนะคะ ก็มีทั้งภิกษุณีสิกขมนาแล้วก็สามเณรีนะคะ ที่เป็นอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าที่ช่วยผู้หญิง คือผู้หญิงนี่จะถูกบล็อกถูกอะไรมากมายใช่ไหมแต่พระเจ้าก็เปิดโอกาสให้ผู้หญิงว่าถ้าเธอไม่ต้องการจะมีอาชีพเหมือนชาวโลกเขาเนี่ยเธอก็สามารถมามีอาชีพเป็นนักบวชนะทีนี้อาชีพอย่างนี้ทำยังไงก็คือภิกขุณีแปลว่าผู้ขอก็คืออาหารก็ต้องขอชาวบ้านฉันวันละมื้อนะคะ จีวรนี่ก็ชาวบ้านถวายที่อยู่อาศัยก็ชาวบ้านถวายสรุปแล้วเราอาศัยชาวบ้านอาชีพนี้เป็นอาชีพขอทานนั่นแหละนะฮะก็คืออยู่แบบขอทานแล้วก็แต่ว่าไม่มีเงินไม่มีรายได้พระพุทธเจ้าไม่ให้รับเงินไม่ให้รับทอง ดีการไม่มีโบนัส ไม่มีแฟนด้วยนะคะคือห้ามมีแฟนแล้วก็ห้ามมีลูกมีหลาน แต่มีความสุขมากนะฮะแล้วมีลูกศิษย์คือไม่มีลูกแต่มีลูกศิษย์นะฮะ ไม่มีเจ้านายแต่มีครูบาอาจารย์นะคะ เดี๋ยวขอดูประเด็นนะคะเพราะว่ามัน5 นาทีมันต้องรีบพูดเนาะ มันต้องพูดให้ถูกประเด็น ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วมันจำเป็นต้องมีภิกษุณีไหมก็ต้องบอกว่ามันจำเป็นมากเพราะว่าพวกเราจะได้ข่าวว่ามีผู้ชายเนี่ยไปยิงพระภิกษุ เพราะอะไรเพราะว่าแฟนไปเข้าวัดไง แล้วผู้ชายหึงไงผู้ชายหึงพระ หึงก็เลยไปยิงพระเพราะนั้นถ้าหากว่ามีวัดภิกษุณีเนี่ย เรารู้ตัวว่าสามีเราหึงเรานะเราก็ไปวัดภิกษุณีซะพระจะได้ไม่โดนฆ่าเนาะ ก็โดยสรุปแล้วก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ย เปิดบริษัทขึ้นมานานแล้วชื่อว่าบริษัทผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานภาษาบาลีว่าพุทธบริษัทนะคะ บริษัทนี้รับอยู่4สาขาก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานะในประเทศไทยเราขาดภิกษุณีไปนานละอันนี้ก็ไปรื้อฟื้นมาไปบวชมาจากศรีลังกา บวชแล้วมีความสุขมากๆนะเป็นเรื่องมหัศจรรย์คนที่มาร่วมด้วยนี่ก็ จบปริญญาโทนะคะแล้วก็ เป็นแพทย์ปี 5ก็มีนะคะแล้วก็เคยประสบความสำเร็จในทางโลกอะไรแล้วแต่ว่าเขาก็เบื่อเป็นผู้บริหาร Google ก็มีนะคะในนี้ คนแรกเนี่ยเป็นผู้บริหาร Google นะฮะคนสุดท้ายนี่ปริญญาโทเป็นอาจารย์ จบเกียรตินิยมมหาลัย จุฬานะคะก็ เขาก็ไปทำอาชีพทางโลกมานานพอสมควรแต่ที่สุดเขาก็พบว่าอาชีพตามรอยพุทธเจ้าเนี่ยสุดยอดนะคะต้องใช้คำว่าสุดยอดแต่ยากมาก เพราะว่าฉันข้าวมื้อเดียวตื่นตี 3:30นะฮะกิจกรรมกว่าจะเลิกก็ 3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย นะคะทีนี้ ประเด็นหนึ่งที่พวกเราควรจะรู้ไว้ก็คือว่าพระพุทธเจ้าตั้งใจจะให้มีภิกษุณีมานานแล้วตั้งแต่ยังไม่มีภิกษุณี หลังจากที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วมีพญามารมาเชิญให้พระเจ้าบอกว่านิมนต์ให้ตายอ่ะถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือให้ปรินิพพานและพระเจ้าตรัสว่าท่านจะไม่ปรินิพพานถ้าหากว่าภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยยังไม่เฉียบแหลมยังไม่ได้รับการแนะนำยังไม่กล้ากล้ายังไม่ทรงธรรมเป็นพหูสูตรนะฮะยังไม่ทรงธรรมทรงวินัยแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามธรรมไม่ปฏิบัติถูกต้อง ชอบธรรมไม่ปฏิบัติตามธรรมนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ฟังจากครูบาอาจารย์และยังไม่สามารถจะสอนคนอื่นได้หรือไม่สามารถจะปรับคำพูดผิดๆของคนอื่นให้เรียบร้อยด้วยดีได้เนี่ยถ้าภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกายังไม่มีคุณสมบัติเหล่านี้เราจะยังไม่ปรินิพพาน นี่คือพูดตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีภิกษุณีก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตั้งใจที่จะให้มีกลุ่มภิกษุณีนี่ตั้งใจมีเพื่ออะไรก็เพื่อมาช่วยอุบาสิกาอย่างพวกเราเนี่ยนะคืออุบาสิกาก็คือชาวบ้านที่วันๆหนึ่งก็ต้องทำมาหากินเนาะ มันไม่มีเวลาเพราะฉะนั้นพออยากจะหลบออกจากชีวิตชาวบ้านเนี่ยจะหลบยังไงถึงจะไม่เดือดร้อนนะฮะจะหลบออกไปจากบ้านยังไงที่จะให้ญาติพี่น้องอนุโมทนาสาธุยินดีที่ให้ไปไม่ใช่แช่งชักหักกระดูกตามไปอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ต้องมีภิกษุณีรองรับให้เขาไปเห็นว่า อ๋อ ลูกหลานเราญาติเราออกไปบวชแล้ว มีความสุขอย่างไรนึกออกไหมฮะคือทุกคนเนี่ยก็อยากให้ญาติของตัวเองมีความสุขใช่ไหมคะเพราะนั้นนิโรธารามนี่อยู่ที่หลังอำเภอจอมทองนี่เองนะคะ เป็นสำนักภิกษุณีเป็นอารามภิกษุณีนะคะอยู่หลังอำเภอจอมทอง2 กิโลกว่าเท่านั้นเองนะฮะไปดูได้นะคะว่าอารามภิกษุณีเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ดอยสะเก็ดใกล้ๆนี้นะคะชื่อว่าอารามภิกษุณีสุทธจิตอันนี้ก็ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.ไมตรีสุทธจิตนะฮะมาถวายที่ให้อีก10 กว่าไร่แล้วก็มีญาติโยมซื้อเพิ่มอีกตอนนี้ก็ประมาณเกือบ30 ไร่นะคะ ก็ที่นี่ก็50 กว่าไร่นะคะที่ญาติโยมถวายมา ความเป็นอยู่ของพวกเราก็อยู่กันอย่างมีความสุขสงบฉันข้าวมื้อเดียวนะฮะ ตี 3:30 เคาะระฆังตื่นนะฮะแล้วก็ไปบิณฑบาตเลี้ยงชีพ แล้วก็ มีการเล่าเรียนพระบาลีพระอภิธรรมนะฮะธรรมศึกษาเนี่ยก็มีการเรียนและมีการปฏิบัติธรรม ทำสมาธิเดินจงกรมอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีการทำความสะอาดวัดคือหมายความว่าเรามีกิจวัตรของเราจนกระทั่งมีผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่มีความรู้สึกเป็นสุขมากกับอาชีพนี้ที่ได้ช่วยผู้หญิงนะฮะคือมีผู้หญิงอีกเยอะมากเลยที่เข้ามาทุกโศกอะไรก็เราก็ดับทุกข์ให้นะฮะเราเห็นว่าเป็นอาชีพที่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์เป็นอาชีพที่ทำประโยชน์สองฝ่ายคือเราเองก็พ้นทุกข์เป็นอาชีพที่ทำแล้วไม่เบื่อเลยเป็นอาชีพที่มีความสุขและตั้งแต่ทำอาชีพนี้มาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นแม่ชีมา25 ปีนะฮะ เป็นแม่ชีมา25 ปีแล้วก็ช่วงที่เป็นแม่ชีก็ฝึกไม่ใช้เงินเลยไม่ใส่รองเท้าอย่างเงี้ยลองฝึกดูว่าเอ๊ะเราจะบวชได้ไหมแล้วพออยู่ไปเอ้ยมันอยู่ได้ก็มาเป็นสามเณรี2 ปีมาเป็นภิกษุณีอีก12 ปีนะฮะตอนนี้เป็นภิกษุณีได้12 พรรษารวมแล้วก็ประมาณ39 ปีนะฮะ39 ปีที่อยู่ในอาชีพนี้ต้องพูดโดยไม่โกหกว่าไม่เคยเบื่ออาชีพนี้เลย มีความสุขมากนะฮะมีความสุขมากมากจนกระทั่ง อยากจะชวนพวกเราไปบวชหมดแต่ก็รู้ว่าไปไม่ได้นะ แล้วก็กุฏิก็ไม่พออยู่ด้วยนะฮะ ก็หมดเวลาเนาะ ก็ขอสรุปจบว่าถ้าใคร ดำเนินอาชีพของตัวเองแล้วมีปัญหาติดขัดนะฮะลองมาที่ อารามภิกษุณีดูเผื่อจะได้เทคนิคทำใจให้ใสและทำงานให้เก่งอย่างนี้นะคะค่ะสาธุค่ะ
ขอบพระคุณท่านพระอาจารย์รุ้งเดือนมากนะคะที่กล่าวเปิดให้กับพวกเรา ให้เข้าใจอาชีพแรกนะคะที่หลายๆท่านในที่นี้อาจจะไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยได้คุยไม่เคยทราบเลยด้วยซ้ำถึงความยากลำบากนะคะของผู้หญิงไทยที่จะเข้าสู่ทางศาสนาพุทธซึ่งกลุ่มแนวหน้าที่กรุยทางให้แล้วเนี่ยอยู่ตรง